เครื่องปรารถนา หมา หมา
จูดี้
เครื่องปรารถนา เปลี่ยนหมาให้กลายเป็นคน
จูดี้เหรอ
จูดี้เองเจ้านาย
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
จูดี้มีความปรารถนาดีจะบอกความจริงกับเจ้านาย จูดี้ก็เลยกลายเป็นมนุษย์
เจ้ามีเวลาแค่1 ชั่วโมงเท่านั้น1 ชั่วโมงนี้เจ้าต้องใช้ให้มีค่ามากที่สุดล่ะ
จูดี้มีเรื่องสำคัญจะบอกกับเจ้านายให้รับรู้ เพราะว่าจูดี้ไม่อยากเห็นเจ้านายต้องเศร้าโศกเสียใจอีกต่อไป
เรื่องอะไรล่ะ จูดี้อยู่ไหนลูก จ้าเอ แม่มีกระดูกใหม่มาให้ด้วยนะ เอาอะไรมาพันตัวเยอะแยะไปเรียนไปเล่นที่ไหนมา ไม่ใช่ของฉันนี่ ไหนมันอยู่ไหนฮะ
มี่หาอะไร พี่ก็อยู่นี่ไง
ก็หาเจ้าของตัวนี้ไง พี่เอามันไปซ่อนไว้ไหน มันต้องอยู่ในห้องแน่ๆ
อ๋อเดี๋ยวพี่มี่เดี๋ยวก่อน พอดีว่า พี่กะจะซื้อให้เมียพี่แหละเพราะว่าถ้าเมียพี่ใส่เนี่ยต้องเซ็กซี่มากๆเลย แต่ว่า จูดี้นะสิมันเอาไปเล่นซะก่อน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่โอเค
จริงเหรอ พี่ไม่ได้นอกใจฉันใช่ไหม
โอ้โหเอมี่ พี่จะกล้านอกใจเมียที่สวยและก็น่ารักของพี่ได้ยังไงเนาะ มาก่อนเดี๋ยว ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมาไม่เป็นไรอะเนาะ
โถเอ้ย เจ้านายเราเนี่ยซื่อบื้อจริงๆเลย
นี่หมารู้เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยเหรอ
จูดี้รู้ จูดี้เลยพยายามบอกเจ้านายเพื่อช่วยเหลือเจ้านาย แต่เจ้านายหูเบาเชื่อคนง่ายด้วยสิ
พี่อาร์ม แกกล้าโกหกฉันเหรอ
ไม่เพียงเท่านี้ จูดี้รู้จูดี้เห็นจูดี้ได้ยินมามากกว่านี้อีก
เซอร์ไพรส์ค่ะที่รัก
เฮ้ยพลอย นี่พลอยท้องเหรอ
ใช่ค่ะ ในเนี้ยมีลูกของพี่อามด้วยนะคะ พี่อามดีใจไหมคะ
ดีใจมากที่สุดเลยค่ะโคตรดีใจเลย ในที่สุดความฝันของพี่อยากเป็นพ่อคนก็เป็นจริงแล้วโอ้ยพี่โคตรดีใจเลยพลอย
แต่ว่าพี่อามอย่าลืมนะคะ ถ้าพี่อามอยากเลี้ยงลูกเนี่ย พี่อามต้องไปหย่ากับนางเอมมี่ก่อน หนูถึงจะยอมยกลูกของเราให้พี่
ได้สิจ๊ะ พี่จะหย่ากับเอมมี่เลย อ๋องั้น เดี๋ยวพี่ขอโทรไปบอกแม่พี่เรื่องหลานก่อนนะรวมไปถึง เรื่องหย่าแล้วก็ เรื่องจดทะเบียนใหม่ เดี๋ยวพี่รีบมานะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้ยได้ลูกเลยเว้ย แม่จะมีหลานสักที
ในที่สุด แม่ก็หาพ่อให้หนูได้สักทีนะ
พี่อาร์ม ไม่ไปได้ไหมอะไม่หากับหนูนะ หนูทำอะไรไม่ดีพี่ก็บอกหนูสิหนูจะได้แก้ไขหนูจะได้ปรับปรุงตัว
คนอย่างเอมมี่เนี่ยมันแก้ไขไม่ได้หรอก ที่สำคัญ ทำกับข้าวก็จืดชืดเหมือนเรื่องบนเตียงนั่นน่ะ นี่ เอมมี่มีลูกให้พี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้น พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าพี่จะลดตัว ลงไปอยู่กับเอมมี่ทำไม เราหย่ากันเลย ดีแล้ว
ถ้าพี่ไปอ่ะฉันอยู่ไม่ได้นะฉันอยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะ
อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ดิ เพราะว่าคนอย่างเอมมี่ ถ้าไม่มีพี่ ก็ไม่มีผู้ชายคนไหนเอามาทำหรอก
พี่อาร์มพี่อาร์ม เป็นเพราะฉัน
โธ่เจ้านายของจูดี้น่าสงสารจังเลย
จูดี้ก็เลยพยายามบอกเจ้านายเพราะ จูดี้ไม่อยากเห็นเจ้านายต้องโทษตัวเองเพราะผู้ชายที่เห็นแก่ตัวแค่คนเดียว
โหจูดี้ ขอบใจมากเลยนะแกเนี่ยเป็นทั้งหมาที่น่ารักฉลาดแล้วก็ซื่อสัตย์มากๆ
ชีวิตจูดี้มีแต่เจ้านายแค่คนเดียว โลกทั้งใบของจูดี้มีแค่เจ้านาย จูดี้ก็เลยต้องปกป้องเจ้านาย ตอนนี้จูดี้รู้ว่าคนใจร้ายคนนั้นอยู่ที่ไหน
อ้าวจูดี้รอด้วยจูดี้
ยินดีกับพวกคุณทั้งสองคนด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ ที่เจอคนที่ศีลเสมอกัน ในที่สุดเวรกรรมก็ตามทันผู้ชาย
ป้า นี่ป้าเป็นใครนะฮะถึงมาพูดแบบเนี้ย
<laughs> ก็เป็นน่ะสิ <laughs> ก็แค่จะมาแสดงความยินดีก่อนที่เวลาของจูดี้จะหมด สมน้ำหน้าที่ต้องเลี้ยงลูกใครก็ไม่รู้แถมยังโดนยายเมียน้อยหน้านี่สวมเขามาตลอด <laughs> เหมาะสมกันดีห้อง
เฮ้ย คนกลายเป็น เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันวะ ไม่อยู่แล้วเว้ย นี่มันจูดี้จริงๆเหรอวะเฮ้ย พลอย มันหมายความว่าไงที่จูดี้พูดว่า ลูกเนี่ยเป็นของคนอื่นฮะ
พี่อาร์มพี่จะเชื่อคำพูดของ พี่เหรอ
ฉันได้ยินจูดี้บอกมาว่า พี่กับพลอยเนี่ย กันลับหลังฉันทั้งในห้องนอนห้องนั่งเล่น ถ้าเรื่องที่จูดี้บอกเป็นเรื่องจริงเนี่ย เรื่องลูกในท้องของนางมี่ พี่ก็น่าจะเดาไม่ยากนะคะ
จูดี้ มันไม่โกหกแน่ๆ พลอย นี่มันหมายความว่ายังไง ตอบมาสิ
อ้าวทำไมอ่ะรู้ตอนเนี้ยก็ถอนตัวไม่ทันแล้วปะ เพราะพี่เนี่ยรับผิดชอบฉันด้วยการจดทะเบียนสมรสแล้วก็แต่งงานกับฉันไปแล้ว
โถ โดนหลอกเองบ้างเนี่ยถึงขั้นหน้าซีดพูดไม่ออกเลยเหรอคะ ก็อย่างว่าแหละเนาะ เนี่ยมันยังซื่อสัตย์ต่อเจ้าของเลยไม่เหมือนคนบางคน
เอมี่คือ
ยินดีด้วยนะคะกับหายนะครั้งนี้ เอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงเนี่ย ก็เหมือนเอาเมี่ยงคนอื่นมาอม แต่เอ๊ะจะเป็นเมี่ยงจากปากใครเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะอาจจะไปหมดจนจำไม่ได้แล้วก็ได้
มี่มึงกล้าด่ากูเหรอ
สมน้ำหน้า
เอมี่เอมี่เอมี่รอพี่ก่อนเอมี่
ไอ้พี่ พี่จดทะเบียนกับฉันแล้วพี่แต่งงานกับฉันแล้วด้วยพี่ต้องมาอยู่กับฉันพี่ต้องเลี้ยงฉัน
ไม่ไปเว้ยไม่เลี้ยงมันลูกใครไม่รู้ไม่ใช่ลูก